บริษัทขนมญี่ปุ่นสร้างขนมกัมมี่ที่มีรสผลไม้ที่ไม่มีอยู่จริงบนโลก ในขณะที่ตลาดขนมกัมมี่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดปี 2023 บริษัทขนมต่างๆ ยังคงคิดค้นขนมกัมมี่รสผลไม้ที่มีอยู่บนโลกของเราเท่านั้น แต่สำหรับบริษัทกันโรเกิดไอเดียแหวกแนวด้วยการคิดค้นขนมกัมมี่รสผลไม้ที่ไม่มีอยู่จริง โดยผลไม้ชนิดนี้พวกเขาตั้งชื่อว่าคิราสปิกา หรือคาราสเปกะแถมยังมีประวัติและเรื่องราวของผลไม้ชนิดนี้อีกด้วย ตามข้อมูลจากเว็บไซต์กันโรระบุว่าคิราสปิกา มีรูปทรงเหมือนกับดาว จะเติบโตเฉพาะพื้นที่เทือกเขาบรูไน ภายใต้อุณหภูมิที่หนาวเหน็บถึง 50 องศาเซลเซียสในฤดูหนาวเท่านั้น แถมเป็นการยากมากที่จะเก็บมาได้ เพราะเมื่อผลของมันสุกเต็มที่ในคืนพระจันทร์เต็มดวงของวันเหมายัน ซึ่งเป็นวันที่กลางวันสั้นที่สุด และกลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปีของซีกโลกเหนือ ผลคิราสปิกาจะเกิดระเบิดเพื่อแพร่กระจายเมล็ดของมัน ชิ้นส่วนของผลไม้จะพุ่งด้วยความเร็วถึง 300 เมตรต่อวินาที และการโดนมันพุ่งใส่ตัวอาจถึงแก่ชีวิตได้ กลับมาที่โลกความเป็นจริง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับรสชาติของคิราสปิกา ได้รับการคิดค้นขึ้นในห้องแลบของกันโร ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านรสชาติได้ผสมผสานรสชาติของผลไม้ชนิดต่างๆ เข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นรสชาติใหม่ที่คุณไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อน จากข้อมูลระบุว่า ขนมกัมมี่คิราสปิกามีความหวานลึกผสมผสานกับความเปรี้ยวเล็กๆ แต่หลายคนที่ได้ลองก็บอกเป็นเสียงเดียวว่า มันมีรสชาติเป็นของตัวเอง บางคนกล่าวว่ารสชาติของมันเปรียบได้กับเครื่องดื่มชูกำลัง บางคนก็บอกว่ารสชาติคล้ายแอปเปิลที่มีรสเผ็ดเล็กๆ ในขณะที่บางคนก็บอกว่ามีความหวานคล้ายกับรสชาติของกัมมี่รสเชอรี่ที่ผสมผสานกับความเผ็ดที่ทำให้ลิ้นชา ผลิตภัณฑ์ใหม่ของการโรได้รับความนิยมอย่างมากหลังจากเปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วในร้านสะดวกซื้ออย่าง 7-Eleven ซึ่งมันขายหมดเกลี้ยงในทุกสาขา เนื่องจากมีผู้คนมากมายที่อยากจะลิ้มลองมันสักครั้ง